มาแล้ว quest วันนี้ ให้หาผี แล้วก็เคลียร์ผี cap your photo ถ่ายรูปผีถ่ายรูปน้ำเสีย
เห็นภาพ
เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสายสิญจน์
ถือกล้องก็ถือไปอ่ะใครถือกล้องก็ถือไปอ่ะผมไม่ถือ
กูถือแป๊บนึง
ถ่ายแค่เดียว
กล้องติดหัวกูล่ะ
ไหนเอามาปะ
กูเอามานะ
อยู่ไหนอ่ะ
มันติดหัวกูหรือเปล่าหรือว่าอะไร หรือใครเก็บไปแล้ว
ขาตั้งกล้องนี่ใช้ได้ปะเนี่ย
เอาไอ้ที่มึงซื้อมาเป็นขาตั้งกล้อง
เอาไอ้โก้
อะ ไม่ต้องไอโก้
<laughs>
<laughs> ทั้งคู่ไปซื้อมายังไงเนี่ย
ไอโก้มันบอกกูไอโก้มันบอกกู
ก็ไม่รู้มันคืออะไร
เอา โก้มึงคือพ่อค้าหลอกลวง
มึงพ่อค้าหลอกกู แต่ก็เอาไปด้วยแล้วกัน
เอาขากล้องมาติดหัวไม่ได้นะโก้ไม่ใช่โกโป
เอาไปฟาดผีก็ไม่ได้ด้วยนะโก้
แล้วแต่ตั้งยังไงตั้งได้ปะ
ไม่เราก็ไปเลือกมุมในห้องได้เลย
ตั้ง ใช่
นี่ไงเอา
แต่จะถือไปอย่าง
นี่ไง
ไป
ติดตั้งกล้องได้แล้วก็ยกไปทั้งเครื่อง
เจ๋งว่ะ
Amazing
yeah
amazing and amazing I'm amazing
amazing เป็นเชี่ยอะไร
<laughs>
งั้นเดี๋ยวกูเอากล้องมาด้วยตัวหนึ่งบวกกับไฟฉายใหญ่ใครเอาไปไหม
เนี่ยเอาไว้ไปไอไป UV ไป
งั้นกู
เอากล้องมาแล้วใช่ไหม
เอาไฟฉายใหญ่ไปแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวเอาไฟฉายไปเองก็ได้
เอา
อ่ะเดี๋ยวกูถือกล้องไว้
กล้องใครเอาไปก็ได้เดี๋ยวกูก็ตายละไอ้เหี้ยกูไม่ถือละไอ้เหี้ย
งั้นไปมึงถือไปแล้วกันเพราะของกูถือ3ชิ้นแล้วมันยกไปไม่ได้แล้ว
ไม่เกี่ยว
ผีตัวนี้เนี่ยชื่อเคนเนตไวท์
ถืออะไรบ้าง
เคนเนตไวท์
ไว้
ไว้
ขาวไอ้ขาว
แต่แม่งมาดำแน่ประเดี๋ยว ดำแบบมืดมัวพร้อมจะเด็ก
ไอ้ dirty water นี่มันเวลาแบบเราสติลดมากๆแล้วมันโกรธปะผีมันโกรธแล้วมันจะแบบน้ำจะแบบสกปรกปะ
ไม่นะมันจะเหมือนกับว่าพอเราไอ้นั่นเนี่ยพอเรา จุดไหนที่ว่ามันผีมันโผล่มาใกล้ๆกับน้ำอ่ะนั่นแหละมันก็จะน้ำก็จะเปลี่ยนสี ไปเลยพวกเราฮะ
ใช้ ต้องใช้ธูปอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีเราไม่ได้ซื้อมา
บ้านนี้มี2ชั้น อย่างแรกเลย เครื่องตรวจหาผี โอ้ ยังคงหลอกหลอน เครื่องตรวจหาผีก่อนเลย
รอด้วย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 
ปลาอยู่ไหน
Come on come on come on
มาแล้วมาแล้วมา
come on bro
ตรวจหาผีเลยไปพอตรวจหาผีเสร็จแล้วก็ค่อยตั้งกล้องตรงที่มันแรงๆมีเครื่องตรวจจับผีแรง
เอาไม่เปิดไฟกันหน่อยเหรอ
ๆก็
ได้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 
ผียังไม่ออกมาเลย
โอเค อุ๊ยอ๋อเปิดแล้ว
อ่ะเปิดละ
เอา
อ๋อโทษที
หาโครงกระดูกด้วยหรือโอจ้าบอร์ดถ้าเกิดเจอนะไอ้นี่บอกเลย ตัวเรียกผีชั้นดี
เรียกทุกทีตายทุกที
เดี๋ยวอยู่ชั้นสองให้
เฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงเปียโนมันปิ้ง มีใครได้ยินไหม
เอ้ยเอ้ยตรงนี้มีผี
ห้าเลยใช่ไหม
เอ้ยห้าเลยห้าเลยห้าเลย
นั่นไง ได้ยินไหมเสียงปิ้ง เมื่อกี้
ได้ยินเมื่อกี้
มาแล้วว่ะ อาถรรพ์ EMF
เอาอะ
5ได้มันหนึ่งอย่างแล้ว ต่อไปก็
หรือปะ
ตรงนี้เลยโก้วางไว้เลยไปวางกล้องไว้ด้วย
เอ้ย
ตรงไหน
วาง ไว้บนโต๊ะเลยโต๊ะ
สมุดวางไว้ตรงไหนเนี่ย
บนโต๊ะทำครัวเอ้ยบนโต๊ะ
เอาไว้เปียโนนะสมุดอ่ะ
เปียโนก็ได้ส่วนปลายมึงวางกล้องไว้ตรงนี้เลยตรงมุมเนี่ยตรงมุมเนี่ย ถ่ายไว้มุมเนี่ย
ไหนเอาวางไม่ได้อะ
กล้องแล้วมึงหยิบกล้องมายัง
หยิบมาตั้งขาแล้วเมื่อกี้
เหรอ
เดี๋ยวกลับไปดูที่รถแป๊บ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูมาดูห้องนี้ก่อน ห้องใต้ดินว่ะ
ก็แบบมึงไปมึง
ลงไปเช็คคนเดียวเลย เฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะ ก็มาดิครับเปล่ารอเล่นรอเล่น ตรงนี้มีไอ้นั่น
ไปนะ
มีสวิตช์ไฟคัทเอาท์ตอนเวลาไฟดับผีมาเล่นไฟอะไรอย่างงี้ จะได้ลงมาได้ดูไว้ก่อนโอเค
เดี๋ยวนะไปข้างไหนกูได้ปะ
ได้
ไปดูรอยนิ้วมือ
เนอะลืมไปต้องหาลายนิ้วมือด้วยถ้าเกิดเจอก็ดี ส่วนใหญ่ลายนิ้วมือจะอยู่ที่ประตูไม่ก็สวิตช์ไฟอะ
ไป ดูที่รถดิ ดูที่รถดิกูเปิดกล้องไว้แล้ว
ฮะรถอะไร
อ๋อเดี๋ยวแล้วกูกลับไปดูที่รถเองว่ากล้องมันติดไหม
โอเคเจอไหมโก้
กล้องนั้นถือไว้ก็ได้นะกล้องวิดีโออะถือไว้ก็ได้นะ
ใช่ถือใช่
จริงเหรอ
เออถือไว้แล้วกดไฟเขียวไว้ก็ได้
พอถือไว้ พอถือไว้เสร็จแล้วก็ให้คนที่อยู่ในรถอ่ะอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
อยู่ไหนไปอยู่ไหน
อยู่ด้านบนแล้วชั้นสอง ไฟกระพริบสามห้องเลยว่ะเมื่อกี้ห้องเปียโน ห้องหน้าบ้าน
เดี๋ยวแล้วเห็นไปแล้วชัดเจน
เห็นแล้วใช่ไหม จ๊ะอี
เห็นแล้วละ
ตอนนี้ครบ5 นาทีอย่างเฮ้ยนี่ไงลายนิ้วมือโก้
เหลืออีก1 นาทีเหลืออีก1 นาที
นี่เดี๋ยวกูถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขยับออกมาหน่อยมันมืดมองไม่เห็น ขยับมาหน่อยโก้
เหลืออีก1 นาที40
ขยับออกมา
วิ
โก้ฉายที่ลายนิ้วมือนั่นแหละ thank you เอ๊ะ ไม่มันสว่างยังวะ เห็นละ มี fingerprint ตอนนี้ผีที่เป็นไปได้ก็คือมี Banshee Revenant 2ตัวว่า เหลือแค่2ตัวแล้ว Banshee กับ Revenant Banshee
บัญชีเรเวนัน
หาตู้กันแล้วผีโผล่มากูได้แบบหลบตู้
แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีหากระดูกมันด้วยชั้น2เรายังไม่ได้เช็คอันนี้ว่ะ
เออไป
ไปชั้น2
รีบ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดก๊อกน้ำให้ด้วยเผื่อว่า จังๆหน้าแล้วก็เป็นน้ำโคลนจะได้ถ่ายรูปเก็บไว้เซลฟี่
อ่ะ กดจะโคกด้วย เดี๋ยวโคกด้วย
จัดไป
ใจดี
ไปมึงอยู่ไหนเนี่ยชั้น2เหรอ
ชั้นบนชั้นบน
อ๋อโอเค
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ช่างกล้าหาญมาคนเดียวนี่ โอเคเดี๋ยวกูไปเช็คอีก
แม่
2-3 ห้องตรงนี้ แล้วก็เปิดตู้เอาไว้สักบานหนึ่งด้วยนะเปิดตู้ไว้บานหนึ่งเผื่อว่าผีมาจะได้เข้าไปหลบ
จำได้ห้องตรงนี้อ่ะ
ไอ้ตรงนี้มีคอมสองจอด้วยอะ
คอม
เนี่ย
ห้องกันไปปะเนี่ย
เอาแล้วว่ะเพื่อนเจอโอจ้าบอร์ดอีกแล้ว เนี่ย
จริงดิ
ตรงเนี้ย
ใช่ปะเนี่ย ชั้นไหนชั้นสองวะ
ชั้น2ห้องห้องด้านในสุดเลยแล้วก็เห็นเขาว่านะถ้าเกิดเราเจออะไรที่มันผิดปกติเราสามารถถ่ายรูปเก็บเอาไว้ได้นะแล้วเราจะได้เงินเพิ่มด้วยเช่นเจอโอจ้าบอร์ดหรือว่าเจอโครงกระดูกอะไรเงี้ยถ่ายเก็บไว้ได้เลย
อืม
โอจ้าบอร์ดตอนท่วมมันขยับเองอ่ะ
ทำไมเราไม่เปิดไฟกันหน่อยล่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
เฮ้ยมันยกออกมายังไงนะโก้โอจ้าบอร์ด
ยกได้ด้วยเหรอ
มันยกได้หรือเปล่า
ได้ดิ
ยกได้นะคลิกเมาส์อะไรอะเมาส์ขวา Where are you
เฮ้ยตรงนี้มีสองว่ะ
เฮ้ยถามโอจ้าบอร์ดแล้วมันขยับกูถือวิทยุเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ตอบเลยตอบเลย
I
มัน อะไรนะเมื่อกี้
อ๋อ
N I N I
อิน เลม
I N I N ไม่กูลืมไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้ดู I N I N G
ถามมาอีกทีถามอีกที
R O O Living Room อีกแล้ว นะครับ
ใช่เหรอ
Living Room เอ้ยลืมถ่ายรูปแป๊บนึง เอ้ย ถ่ายเก็บไปแล้ว Living Room
ไม่สวย
อีกแล้วอะครับ
เอ๊ะประตูอยู่ไหนนะตัวนี้ปะ
ไปดูอันนั้นแหละ
มันเปิดไม่ได้อ๋อเปิดข้างในโถ่เอ้ย
ใจฉันสั่น
เฮ้ย โอ้โหดูห้องที่มึงมา
โอจ้าบอด มีลายนิ้วมือ มันไม่ใช่ตัวเฉดแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้มันมีแค่2ตัวเลือกแล้ว เป็นไปได้ว่า
อืม
อาจจะเป็น Revenant เพราะว่าเมื่อตะกี้ เอ๊ะใช่เปล่าวะ เดี๋ยวขอออกไปดูขอออกไปดูรายละเอียดก่อนนะ
เออกูอยู่เมืองกูอยู่เมืองไอ้เหี้ยตายตายไม่เป็นไร
เมื่อตะกี้มัน
มาก็อยู่กันสองคน
ข้างในบ้านอยู่ถึงระดับ7
ไม่เป็นไรมึงไม่ตาย
ไปมันชอบไปอยู่ที่รถเออไม่รู้อะไร
แล้วนะ ข้างในบ้านถึงระดับ7นะเพื่อนๆระวังด้วยไม่แน่แบบเซอร์ไพรส์
ไปมันชอบไปอยู่ในรถเออ
เนอะ
อ่า
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงโน้ต
มีแค่เราสองคน เฮ้ยอุณหภูมิลบอุณหภูมิลบ
-10ไหม
โอ้โห-5ตอนนี้-8
โอเคทุกคนกลับมาเลย กลับมาเลยกลับมาเลย
อ่ะกลับเลยเหรอไปแล้วไปแล้ว
กลับเลยเราน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าเจอทั้งหมดทั้ง3หลักฐานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ตังค์เพิ่มก็ไปหากระดูก
อ้าว
<laughs> เดี๋ยว
ถ่ายรูปผี
ไหนวิเคราะห์สิ
แป๊บหนึ่ง freezing Banshee ตัวสุดท้ายทางเลือกตัวสุดท้าย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออ่านตัวข้อมูลก่อน Banshee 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 นี่ Banshee ก็คือจะไล่ฆ่าคนทีละคน แล้วก็ถ้าเกิดมันได้ล่าคนคนหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะออกล่าแค่คนคนนั้นคนคนเดียว ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดมันเลือกเหยื่อของมันแล้วอ่ะมันจะไล่ฆ่าแค่คนนั้นแหละ
อืม
กูลองเข้าไปดิ
แล้วก็
ได้
มันจะกลัวไม้กางเขนแต่กูไม่ได้พามาว่ะ
มาสิสัตว์มาสิมาสิมาหากู Come on with me Come on with me
เดี๋ยว
อืม
Hey
กูขอให้ประตูบ้านปิดอัดหน้าอีกแล้วมันก็ตาย
I don't scare you I don't scare you Come on with me
ตอนนี้เราเหลือช้อยกี่ตัวเนี่ย
ชื่ออะไรวะ
ฮะ
เฮ้ยกูโดนแล้ว
ไอโก้
มึงโดนเพื่อนแกล้งโก้เพื่อน
โดนแล้ว โดนแล้ว อ๋อตกใจหมดไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย
มึงโดนเพื่อน
กูโดนจริงอ่ะถ้ากูโดนจริงอ่ะไอ้เหี้ยถ้ากูโดนจริงอ่ะ กูแองไอ้เหี้ย
ขึ้นรถมาโก้
ภาษาไอ้เหี้ยตกใจหมด
หรือมึงจะไปหาต่อ
ตกใจหมดไอ้เหี้ยภาษาไอ้
ไปเมื่อกี้
เรายังไม่เจอโครงกระดูกมันเลยนะเรายังไม่เจอโครงกระดูกมันเลย
กูไม่ถอดใจแล้วอะ
เอาไง
ไม่แล้วเมื่อกี้เราเหลือกี่ช้อยแล้ว
แป๊บนึงมันมีช้อยบอกอยู่เมื่อกี้ เราได้ไป ยังไม่ได้สักช้อยนึงเลยอ่ะ photo ghost ก็ไม่น้ำเสียก็ไม่ไล่ผีก็ไม่เจอผีเป็นๆก็ไม่ ได้อะไรสักอย่าง แต่ว่าเราทายถูกอะแน่นอน
ไม่แล้วเรารู้ยังว่ามันเป็นตัวอะไร
Banshee ผี Banshee คือถ้าเกิดเช่นไอโก้อะ
เป็นชีแน่นอนใช่ไหม
ไอโก้มันไปเรียกชื่อมันใช่ไหมแล้วผีมันจะได้ล่าแค่ไอโก้อะคนเดียวเลยจนกว่าไอโก้จะตายแล้วมันจะถึงเลือกเหยื่อใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วก็ไล่ฆ่ามัน
อืม อ๋อโก้มาเร็วโก้ไปไหน
ประมาณนั้นแหละ
เออหาชื่อก่อนชื่อเหี้ยอะไร
หาโครงกระดูกต่อไหม
เฮ้ยเอาว่ะโก้จะเรียกชื่อว่ะมา
ไอ้เคนเนสเคนเนสไว้ว่ะ
เอาวะ
เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปให้โก้มา
เอาวะไอโก้วัน ไอวันนะพี่
เคนเนสไว้ไว้
ฉันอยากโดนผีรัดคอได้เลยโก้เชิญไป จัดเลยเพื่อนกูปิดประตูนะปิดให้ปิดให้
มา เดี๋ยวไปแถบตรงเกาะน้ำอ่ะเผื่อจะได้แบบเจอ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น โก้แป๊บนึงถือวอถือวอ นะ
ไปมึงอย่างงี้มึงโยนแล้วมันไปอยู่หน้าประตูอย่างนั้นอะไป
กูกลัว กูแบบว่า
ไปอ้าว
ก็เสียวอยู่
โอเคไปเลยโก้
อ่ะไปฉายนี้เอาไปเก็บเลยไอ้ว่างไป
ไปเลยโก้ไปเลย
กูก็เสียวเสียวอยู่นะเนี่ยเฮ้ย อ๋อคุณว่าผีปิดประตูแล้ว
Hello Kenneth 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 White
สาธุ โก้
Can you
เดี๋ยวกูเปิด เครื่อง EMF ให้
come with me
สาธุ
I don't hurt you
ฮิตเตอร์เอาว่ะ
เอาแล้วโก้
ท้าทายว่ะ
I don't hurt you I don't scare you
โก้
ฮิตเตอร์
เคนเนตไว้มันชื่อเคนเนตไว้
Kenneth White I don't scare you
อย่างนั้นเลย เอาไว้ได้เอาไว้โดน
เอาว่ะ
เอาไว้ผีลากคอ มึง
I don't scare you Hey come on baby
ตอนนี้ ยังศูนย์อยู่อ่ะก็คือ
ฮิตเตอร์
Kenneth White
ผี
Kenneth White
ศูนย์ศูนย์
เอาว่ะ
ศูนย์ยาวเลย เดินหาได้อีกยาวๆอ่ะถ้าเกิดถึงระดับ10อ่ะไปเดี๋ยวกูค่อยบอก
แค่เห็นว่า
ประมาณว่าผีมันพร้อมฆ่ามึงแล้ว
ชั้นสองวะ
เออชั้นสอง
ถึงยังเนี่ย
หาโครงกระดูกด้วยนะ ใครมีกล้องเหลือไหมถ้าเกิดไม่มีนี่เอาที่กูก็ได้กู
Hey Kenneth White
มาไปต้องเข้ามาถ่ายเอง
เออ
Give me a sing Kenneth White
ได้ โอเคกูมาแล้ว
I don't scare you Come on with me Hey Hey Kenneth White Kenneth White
Baby
เอาว่ะ
ไอสัตว์ไว้ไอไว้
เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอไว้มึงมาหากูไอไว้
เดี๋ยวมันชื่อแมวบ้านนั่นแหละชื่อแมวบ้านกูแล้วน่ะ
เดี๋ยวโก้ เฮ้ย
ชิบหายแล้วไฟดับ เอา
ไฟดับ
ไหนนะ
แล้วเอาทำไมทุกคนเงียบกันล่ะจ๊ะ
ไอโก้ ไอโก้
Kenneth White Hello Kenneth White
ชิบหาย
ไฟดับว่ะ
อยู่ไหนกัน อ๋อชั้นล่างเนาะกูอยู่ชั้นบนอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้
Hey Kenneth White Come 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 come
ไหนวะ
ผมเป็นคนจิตใจ ไม่ค่อยสู้ผีนะ
come on me
ครับ
Come on with me
บอกไว้ก่อน
You
ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันบ้า
I don't scare you Don't hurt me
ต้องกดตัวอะไรพูดปะ
กด B กด
กด B
B พูดเฮ้ยประตูปิดประตูปิดพวกมึงประตูล็อก ประตูล็อกไปแอบไปแอบไปซ่อนไปซ่อนโดยเฉพาะมึงเลยโก้ไปซ่อนตู้ ไปซ่อนตู้แป๊บนึงกูเดี๋ยวกูไปดูกล้องให้ว่ามันอยู่ห้องไหน ไฟฉายกระพริบรัวๆเนี่ย เงียบจังเลยนะ
ไอ้ตา
เงียบจังเลยนะประตูล็อกเป็นเรื่องแล้วพวกมึง ห้องเปียโนไม่มี ไปซ่อนตู้จ้า
ไป
Can you write in the book?
มึงไม่เคยอยู่ในบ้านกับพวกกูเลย
Can you write in the book? Can you write in the book?
ไป
I don't hurt you. Can you write in the book?
กูระวังตัวประตูเปิดแล้วเพื่อนๆ ประตูเปิดแล้ว
กูยังไม่ตายอีกเหรอ
I don't hurt you. I don't hurt you.
กูขอให้มันอยู่ในบ้านอยู่คนเดียวแล้วก็โดนผี
เออต่อไปโก้ต่อไป
อยู่ชั้นสองกูอยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสองเหรอ
ได้เดี๋ยว
Come
อยู่ชั้นล่างเดี๋ยวกูอยู่ชั้นล่าง
second floor.
กูปิด
Come on with me.
ขังมึงด้วย
เออเนี่ยกูหาอยู่ในครัวเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ย
กูอยู่ห้องเปียโนเนี่ย
มันน่าอยู่ชั้นสองโก้
On one floor.
เดี๋ยวกูดูชั้นใต้ดินเนาะชั้นใต้ดินไป
On first floor.
เออได้ ไปลงไปดูกัน
ไป
สัญญาณกูไม่มีแล้ว
แล้วสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนวะไป
เออว่ะรถไฟอยู่ไหนวะนี่ไปเดี๋ยว
เออ ฮะ
ไปถ่ายรูปมาหน่อยเร็ว
โอเคได้เยี่ยม อะไรวะ
อ่ะ
โก้อยู่ห้องไหนอะ
กูอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
เอ้า
ไอ้สัตว์อยู่
ออกมาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย ข้างนอกหมดเลยเหี้ย
ไม่
หลอนกู
ไม่เพิ่งออกมาไง
เออ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงอะหลอนกู
นี่ไง เราเพิ่งมาถึงว่าไปเมื่อกี้เราไปใต้ดินมาวะ
เออใช่เราไปตรวจค้นมาครบแล้วแล้วก็เพิ่งขึ้นมารอมึงที่หน้าห้องนี้เอง
เออ
เออ
อ๋อ
ไหนโก้วอนอีกไหม
ใช่
Hello แมนไว
ลอยไง
ไป
ทีนี้กดชิปแล้ววิ่งไง
เอ้ยเรายังไม่เจอกระดูกเลยนะ
Hello Hello Kenneth White Kenneth White
ชั้นสอง อ่ะแน่ๆ <laughs> อยู่หน้าประตู
เฮ้ยตรงนี้ -8 -12เลยอ่ะตรงเนี้ยที่
Kenneth White
กูเนี่ย
Kenneth White Come
มาอ ยู่ที่กูเลย
come come on
ฮะ
อ้าวมันไปอยู่หน้าประตูหมดอ่ะมานี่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 
come on come on
ตรงเนี้ย -9เลยเนี่ย
come on
-9แป๊บนึงเดี๋ยวดูกล้องแป๊บ
-12 เลยเนี่ย
ดูกล้องแป๊บนะ
เนี่ย
<laughs> ไม่เข้าไปแล้วผมไม่เสี่ยง
ลบโอ้โหลบจัดๆเลยตรงเนี้ย
ห้องเปียโนมันก็ไม่มีอะไรนะ ดูกับพวกมึงเนี่ย
เฮ้ย โก้เพื่อนกูได้ยินเสียงเป็นโนเพื่อน
โก้ห้องทางขวาห้องทางขวาดูดิ ทางขวาที่เป็นประตูปิดอ่ะโก้ไปไหน ห้องขวาโก้
ถ้ามึงไปไหนอะ
มึงยังไม่เช็คเลย
ไป
ไม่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 
ไปไป
จ๋า
ไม่ไม่ต้องไอสัตว์ไม่ต้องอะไรไอ้เหี้ยมึงไม่มากูมึงไม่ไปอะไอ้เหี้ย
ไปมึงมานี่เออ
<laughs>
มันไม่มา
มึงมานี่
ฮะ
มานี่ด้วยไปมานี่
ฮะ
มานี่
เออมา
ไปไหน
มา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  ไปเลย
ไปไหน
<laughs>
เราอุตส่าห์รู้กันแล้วพวกมึงจะอยู่กันทำแปะอะไรเนี่ย
มามาเหี้ย
เออเรารู้แล้วเนี่ย
แล้วก็ไปสิ
จะปิดประตูอัดหน้ากูได้เหี้ย
มาเล่นเปียโนให้ฟังสองรอบเลยเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินอีกทีนึงเนี่ย
<laughs> คือถ้าเกิดเรายังไม่รู้อ่ะกูไปนะแต่ถ้าเรารู้แล้วเรายังวนไปหามันอีกเนี่ยเพื่ออะไร เพื่ออะไร
ถ่ายรูปไงทำ quest ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาเยอะแล้ว
เราต้องทำ quest ถ่ายรูป
มึงอยากได้รูปนี่นะกูถ่ายมึงด้วยโอเคไหม
ถ่ายรูปผี
ตอบไปยัง
ถ่ายรูปผีถ่ายรูปผี
ตอบไปยังรูป
เดี๋ยว
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค รูปผีแต่ว่า เรารู้แล้วไงคือถ้าเกิดไปเสี่ยงมันก็
ใครมันเชียร์
นะ บัญชีแบบ100%เพราะว่าข้อมูลครบที่มันไม่ใช่แบบว่าข้อมูลขาดอยู่ตัวหนึ่งเหมือน
ได้ได้ได้
ครั้งที่แล้ว บัญชี
Can you play with me
เอ้ยแต่ว่า
on the car
ตอบแล้ว
Come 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 in the car
ไอ้นี่ คือที่กูยังไม่รู้แบบชัวร์ๆเพราะว่าไอ้ปายเป็นคนตรวจก็คืออากาศหนาวใช่ไหมแบบแน่นอนใช่ไหม
แน่นอน
เพราะถ้าเกิดอากาศหนาวผิดนี่บอกเลยว่าจะเป็นตัวอื่นไปเลยแต่ก็อาจจะเป็นบัญชีด้วยเหมือนกันเพราะงั้นตอบกันหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ปิดแล้ว ถึงระดับ10เลยว่ะเมื่อตะกี้เนี่ยดูดิถ้าเกิดไอโก้เข้าไปมันน่าจะปิดขังมึงไว้ในบ้านแน่เลยโก้ ถ้ามึงเข้าไปเมื่อตะกี้เนี่ย
<laughs> ให้กูรอดบ้างสักครั้ง
เฮ้ยบัญชีแน่ๆ
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Welcome back และตัวนั้นก็คือ บัญช
โอ้กีว่าจะถูก
25 เหรียญว่ะแต่ว่านั่นแหละ quest เสริมเราแทบจะไม่ทำเลยไงถ่ายแค่ถูก แล้วก็ถ่ายรูป
อืม
พวกของแปลกๆก็เลยได้มา15 เหรียญ
ไอ้สุดกูเวลสองว่ะ
โกงกระดูกก็ไม่เจอ เฮ้ยกูจะเวล3แล้ว